ได้แล้วมัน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 แรงครับ <laughs> อ่ะพอตัวมันตัวจะใหญ่จะน้อย ปลาตะเพียนหลวงครับ มาแทมแล้วมาแทมแล้ว
ออนเอาอันนี้มาตักนี่ออน
ปลาตะเพียนใหญ่ เรียบร้อย <laughs> โอ้ ลาบปากแหมแล้ว โอ้โหโอ้โห ขาวโจ๊ะโพะดู แต่นี่หมานหมาน
โอ้ได้แล้ว
มาละมาละ ปลาอย่างนี้ เด้อ
ครับ โอ้โห
<laughs> หมานหมาน
ตัวใหญ่ละ สองตัวแล้วเนาะ
สองตัวแล้วครับ
ครับ
<laughs> หมานหมาน
ครับ
เป็นปลาไปนั่งทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับล้างอย่างดีครับอันนี้เป็นปลาตะเพียนครับปลานิลเนาะครับเนาะอันนี้เป็นปลาลิมที่ น้องเป็นเป็นทหารทหารเรืออยู่สัตหีบนี่เนาะครับเนาะ เปิดเอามาฮื้อมาปั่นครับขอบคุณจะนักจะหลายเด้อเปิ่นเอิญประตูหัวครับพี่น้อยหลายวันแล้วครับพอดีมันพี่น้อยทำไว้ใส่ตู้ไว้เนาะครับเนาะ แบบมีกูมีกิมวันนี้มีกูมีกิมเราแกงสูนกันนี่ครับ มาพอน้ำพริกกันก่อนครับ น้ำพริกแกงปลาพี่น้อยครับ ใจพริกสดนะครับขมิ้นของมันคาวนะครับใส่ขมิ้นตัดคาวไปเห็นหน่อยนะครับจะไข่ใส่หลายๆน้อยครับ หอมแดง กระเทียมใส่กะปิไปครับ เอาน้ำพริกไปตำก่อนครับ น้ำเริ่มฮ้อนแล้ว โจ๊กพริกใส่เลยครับ นี่ครับ อันนี้แกงป่าเนาะน้ำล้างครกนิดน้อยครับ ปล่อยละไว้นี่ครับเดี๋ยวไปเก็บ ใบกำกอก่อนนอ ใส่ใบกำกออย่างมะหอมหอมครับ นั่นละไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวปล่อยมันเดือดครับ ช่วงที่รอน้ำเดือดบะเขือส้มบะเขือเทศครับล้างทำความสะอาด แล้วผ่าใส่ครับ ผักป้อมใบหอมครับ ต้นหอม
เอาแล้วกินไม่ไปเอา
เอาไว้ครับ
เอ้า สอยลูกเล็กไม่ได้ไง
น้ำเริ่ม เดือดครับพี่น้อยใส่บะขามไปน้อยให้มันส้มจำลำเนาะ นะครับมะเขือเทศใส่ไปเลยครับของพวกนี้เขาต้องปรุงก่อนใส่ป่านะครับเนาะเดี๋ยวมันจะก้นมาได้มันจะเละจะแหลวนะครับเนาะ นะครับปรุงรสตามใจชอบครับ พี่น้อยใส่ผงปรุงรสไปเห็นน้อย ใส่ นี่ไปเห็นน้อยครับ น้ำปลาซวก อ่ะเดี๋ยวค่อยเติมเอาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่อย่างอื่นก่อน ปลามันจะเละจะแหลวนะครับเนาะ รอกำครับ
ยังตำแตงแก้มเรา
นะใส่อัน มะขามไปน้อยให้มันส้มจัดรสน้อยครับ ไปส้มหลายเด้อครับเด้อเขาได้ต้มส้มนะครับเนาะเขาจะแกงส้มครับ
ทำอะไรกินมาละ
มาเช็คพอครับมะเขือส้ม เริ่มเละเริ่มแล้วก็เอา ปลาใส่เลยครับ นี่เป็นปลาลิมใส่หัวมันไปก่อน นี่ปลาลิม
เรากินเหล้า
ใส่เลย น้ำหลายหน่อยครับ ปัจจัยหลาย ห้าใจ ฮะบอกควายก็แห้ง <laughs> มันว่านะ นะครับจะน้ำจะได้มีสดมีหีบเนาะครับเนาะ เอาปลาใส่หมดเลยครับ ไม่ต้องไปกลนมันเดือดนะครับเด้อพอปลาแล้วครับพอตีนปลาด้วย โคตรลงน้ำนี่เนาะ
หน้าไปนวดอีกมั้ง
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ก้างมันก็ใหญ่ตัวเนาะครับเนาะ ถ้าแบบตะเพียนตัวน้อยก้าง ก็น้อยน้อยก้างก็หลายนะครับเนาะ นะครับ กินปลาก็ระวังก้างเอาครับ แกงละไว้นี่ก่อนครับ พี่น้อยมาตั้งหม้อแกงไว้ให้ครับ มาเก็บไอ้ใบกำก่อแกงใส่ปลานะครับเนาะ อันนี้จะแกงปลาล้ำๆให้สลา กินนะครับเนาะ หลายเก้าอยู่ครับ อันนี้กับปลาแข้งโคม ปลากระชอบเอาในบ่อเนี่ยครับนะครับ ตกเบ็ดได้ <laughs> คำก่อใส่หลายๆครับ ลำหอมหอม แช่น้ำราดไว้นี้ก่อนครับ อ่าถ้ามันเดือดกับก้อยปีนได้แล้วครับ เดือดโป๊ะโป๊ะโป๊ะก้อยนะครับเดี๋ยวมันจะแหลวมันจะเละจะแหลวไปนะครับเนาะ โอ้เหมาะขนาดพี่น้องครับหอมขนาด เตรียมพักไว้ครับ ปลาซุปปลาเปื่อยกับพักใส่ มันบะจืดบะจางหยังกับพักใส่เลยครับ ใบกำก่อใส่หลายๆหอมดีขนาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ อืมใส่ตัวกันฮะ โอ้เหมาะขนาด อันนี้ก็เป็น ผักป้อมใบหอมมะนาวครับใส่ไปเลย เอ๊ะนะครับแกงป่า ปี่หน้อยขี้เหล้ายาวข้าวลำครับ ลองเอาสูตรนี้ไปหัดยาทำเอาเลยครับเด้อรับรองเด็ดครับ แต่พอหัวปลาดิบนี่หัวใครจะกราบหล่น <laughs> ได้หัวนี่ก็ไส้ ได้ <laughs> อิ่มเลยครับ โอ้พี่น้องครับพอมันน่ากินเขาครับ พอตินป่าด้วยครับ โอ้ พอครับตักใส่ถ้วยใส่จานก็พอครับ นะเรียบร้อยแล้วครับ ต้องพอเถอะครับไม่อยากจะเอ่ยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ห้องด้วยภาพเนาะครับเนาะ มีหลากหลายเมนูครับ อันนี้ก็น้องครับเป็นตำส้มตำครับ สองเวอร์ชัน อันนี้อนุบาล อันนี้เวอร์ชันประถม <laughs> เพชรน้อย มาครับมากินข้าวตอนด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับแล้วปะกันล้านใหม่ปี่หน้อยนะครับเนาะสองเดือนตั้งหน้าครับสวัสดีครับ อ่ะขนมเส้นใครต้องการขนมเส้น <coughs> เอาลุย รถเข้าครับรถเข้า
อืม เราเราต้องเอาเข้าออก
ปลาดินี่นะครับนี่
อืมปลาลิมก็อยู่นี่ ติดจำเบ็ดได้แล้วเนาะ กินปลาระวังก้างนะครับ
จ้าหนึ่งตัวนี้
เอา มันกระลึ่งกระลึ่งมาบน คุณตำส้มเพชรเด้อเพชรตำส้มเพชรเขาเข้า ตัดแผกเข้า น้ำก็นิ่มนิ่มแล้ว เด็ดเหรอสลา <laughs>